สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมก็มาทำงานนะครับ เจอน้ำในรถที่แดดมันร้อนแล้วก็ขวดมันอยู่ในรถแล้วครับ แล้วก็มันจะทำให้น้ำมันร้อน ขวดมันร้อนเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะอยากอยากบอกว่าไม่ไม่เอามาให้มากินดีกว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าน้ำที่อยู่ในรถเนี่ย มันอยู่ในขวดใช่ไหมครับ ขวดเมื่อโดนความร้อนมากๆเอ่อเหมือนกับว่ามันจะพลาสติกข้างในอ่ะมันจะละลายออกมาผสมกับน้ำทำให้มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายครับ ก็ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ย มันก็ละลายจริงเหมือนว่าไว้หนึ่งวันเนี่ยกลางแดดร้อนเนี่ย เรื่องง่ายๆ มันเป็นเรื่องง่าย ๆ ครับ แต่ว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกาย ถ้าเรากินอย่างนี้ทุกวันอ่ะ เหมือนว่ามีน้ำอยู่ในรถค้างตกค้างไว้ทุกวันอย่างเงี้ย สารพิษก็จะสารพิษจากพลาสติกขวดก็จะเข้าสู่ร่างกายทุกวัน มันก็ไปสะสม ผลสุดท้ายพอเราแก่ตัวมา เจอสารสารพลาสติกตกค้างในร่างกาย ก็ทำให้เราป่วยสุขภาพไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยครับ อืม แต่ก่อนผมก็ไม่เคยรู้นะว่าน้ำในขวดเนี่ย ไว้ในรถมันก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็กินได้ แต่ว่าตอนนี้รู้แล้วผมไปศึกษามา ว่าน้ำที่อยู่ในขวดเนี่ยอยู่ในรถเนี่ย กินเข้าไปแล้วมันจะมีสารพลาสติกที่หลุดใช้โดนความร้อนที่ที่หลุดออกมากับน้ำเข้าสู่ในร่างกายเราครับ อันนี้ก็เป็นอีกอข้อคิดดีๆที่อยากจะฝากบอกกับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดดูด้วยครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ